จอใหญ่พกพาสะดวกพับจอถ่ายรูปได้ไม่ง้อขาตั้งกล้องกับ Samsung Galaxy Z Flip สาม สำหรับการเปิดตัว Galaxy Z Flip สาม ในงาน Galaxy Unpacked นะคะ นับว่ามีประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อยเลย เพราะว่า smartphone รุ่นนี้เนี่ย Samsung นะคะ ได้ตั้งราคาเปิดตัวไว้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนราคาที่ไทยนะคะ เริ่มต้นที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกค่ะ และในความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะ จะปรับราคาขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เป็น สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ Samsung นะคะได้นำ feedback จาก Galaxy Z Flip นะมาพัฒนา Z Flip สาม รุ่นนี้นะคะ ให้กลายเป็น smartphone จอพับในอุดมคติมากยิ่งขึ้นนะ ซึ่งสิ่งที่คนเรียกร้องกันมามากๆเลยก็คือในเรื่องของความทนทานนั่นเอง รวมถึงหน้าจอ cover ที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานที่ทรงพลังอีกด้วยนะ ซึ่งทาง Samsung เนี่ยเขาก็จัดมาให้แบบครบๆเลยค่ะ ทั้งวัสดุที่แข็งแรงแล้วก็ทนต่อน้ำและฝนได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ ก็มีออกมาให้เลือกถึง เจ็ด สีด้วยกันเลยค่ะ ก็คือเยอะมากๆเลยนะ ได้แก่ สี่ สีมาตรฐานที่คุณสามารถไปหาซื้อได้ตามช็อป Samsung เลย ก็คือสีครีม สี green สีลาเวนเดอร์ แล้วก็สี Phantom Black ค่ะ แล้วอีก สาม สีสุดพิเศษสุด Exclusive ที่คุณจะต้องไปสั่งซื้อผ่าน ซัมซุง ดอท คอม เท่านั้นนะคะ ก็คือสี gray สี white และสี pink ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีความเงาแบบนี้นะ เป็นตัวกระจกนะคะ ซึ่งแบบทำให้ความรู้สึกที่ดูหรูดูพรีเมียมมากๆ ในส่วนของขอบและสันทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมด้านนะคะ ซึ่งแบบมันดีไซน์เข้ากันได้ดีแบบสุดๆเลย แล้วก็จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ มากันในส่วนของตรงนี้จะเป็นหน้าจอ cover ขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ รวมถึงให้กล้องมาอีก สอง ตัวเป็นเลนส์ wide และเลนส์ ultra wide แล้วก็มีไฟแฟลชมาให้แล้วค่ะ อ่ะ มาที่ด้านในกันบ้าง ปุ๊บ พอเปิดออกมานะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะ แล้วด้านบนตรงนี้ก็จะมีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล ถัดขึ้นมาอีกเล็กน้อยก็จะเป็นลำโพงนะคะ ซึ่งดีไซน์มาได้เนียนกับตัวเครื่องมากๆเลยแทบมองไม่เห็นเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะ อ่า ด้านบนจะมีรูของไมโครโฟนตัดเสียงอยู่หนึ่งจุด มาที่ด้านข้าง ฝั่งนี้นะคะจะเป็นในส่วนของช่องใส่ซิมค่ะ ซึ่งคุณสามารถใส่นาโนซิมได้หนึ่งซิม ถัดมาที่ด้านนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็เป็นปุ่ม power ซึ่งคุณเนี่ยสามารถสแกนลายนิ้วมือจากปุ่มนี้ได้เลยค่ะ มาที่ด้านล่างของตัวเครื่องกันต่อนะคะ ก็จะเป็นไมโครโฟน สอง จุด แล้วก็เป็น ยู เอส บี ซี นะคะ ให้คุณเอาไว้เสียบชาร์จได้เลย แล้วก็ถัดมาเป็นลำโพงค่ะ นอกจากนั้นคุณจะเห็นได้ว่ารอบตัวเครื่องเนี่ยจะมีเส้นๆอยู่แบบนี้นะ ก็คือตัวรับสัญญาณนั่นเองนะคะ ก็คือมีอยู่รอบตัวเครื่องเลยค่ะ หน้าจอหลักของ Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้นะคะ เมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วเลย แล้วให้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus ค่ะ รวมถึงมาในอัตราส่วน ยี่สิบสองต่อ เก้า นะ และในคราวนี้เนี่ย Samsung นะคะเขาอัปเกรด Panel มาเป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ อัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ไปเลยนะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถเล่นได้แบบลื่นไหลไม่มีสะดุดเนียนตาแบบสุดๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วัสดุปิดผิวตรงนี้นะคะ เขาก็จะใช้เป็น Ultra Thin Glass นะ ซึ่งมีความยืดหยุ่นแล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ ในครั้งนี้นะคะ Samsung เนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของความทนทานแบบสุดๆเลย เพราะว่านอกจาก Ultra Thin Glass ที่เขาใส่มาให้ด้านในแล้วนะ Samsung Galaxy Z Flip สาม รุ่นนี้เนี่ยยังถือเป็น smartphone จอพับรุ่นแรกของโลกนะคะ ที่สามารถทนน้ำได้ตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด อีกด้วยทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้งานกลางฝนได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเปียกอีกต่อไปค่ะ ในส่วนของหน้าจอด้านนอกตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะที่สุดเลยค่ะ ปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นถึง หนึ่งจุดเก้า นิ้วไปเลยนะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานในส่วนนี้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดูเวลาดู notification หรือควบคุมเพลงเนี่ยก็ทำได้หมดเลยนะ และที่หมายถูกใจที่สุดเลยนะคะ ก็คือสามารถใช้เป็นหน้าจอ preview ในการถ่ายเซลฟี่ตัวเองด้วยกล้องหลังได้อีกด้วยค่ะ แล้ววัสดุรอบตัวเครื่องเนี่ยก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ทาง Samsung เนี่ยเขาบอกเอาไว้เลยนะว่าใช้เป็นอลูมิเนียมที่แข็งแกร่งที่สุดในอุตสาหกรรม smartphone ตอนนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วัสดุตรงนี้นะที่คุณเห็นเนี่ยใช้เป็นกระจก Gorilla Glass Victus นะคะ ซึ่งเป็นกระจกตัวท็อปของ Corning เลยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องก็มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเบาพกพาสะดวกเลยค่ะ ในส่วนของกล้องหลังนะคะ ให้มา สอง เลนส์ด้วยกันนะ ได้แก่กล้อง Wide และกล้อง Ultra Wide ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งคู่เลยค่ะ และความพิเศษของรุ่นนี้เลยนะ ก็คือเขาประเดิมใช้ Gorilla with ดี เอ็กซ์ เป็นเจ้าแรกของโลกเลย ข้อดีมันก็คือมันเป็นกระจกที่ให้แสงผ่านได้มากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยจะทำได้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และด้วยคุณสมบัติพิเศษนี้นะคะ ข้อดีเลยก็คือจะช่วยลดแสง flare ที่เกิดในภาพได้ หมายความว่าเวลาที่คุณไปถ่ายภาพเนี่ย ก็จะไม่มีอาการฟุ้งหรือเบลอนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือคุณสามารถถ่ายเซลฟี่แบบ hands-free ได้แล้วนะ โดยการใช้ Flex Mode นะคะทำให้คุณเนี่ยสามารถวางเอาไว้แบบนี้นะ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้เลย แล้วก็ปรับองศาได้ตามใจชอบเลยนะคะ นอกจากนั้นไม่ว่าใครจะอยากถ่ายวิดีโอเป็น Hyperlapse หรือว่ามีการประชุม conference เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็สามารถวางไว้แบบนี้เลย ประชุมไปด้วยจดงานไปด้วยก็ได้นะคะอ่ะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยหน้าจอ cover screen ตรงนี้นะ อันนี้พิเศษมากๆ คือคุณสามารถใช้เป็นหน้าจอ preview ในการถ่ายรูปกล้องหลังได้ค่ะ จะแสดงแบบนี้เลยนะทำให้เวลาที่คุณถ่ายรูปกับเพื่อนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะมีใครที่หลุดเฟรมไปนะ เดี๋ยวเราไปลองดูภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับขุมพลังของ Snapdragon แปดแปดแปด จาก Qualcomm ซึ่งนับว่าเป็นชิปที่ทรงพลังที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะให้แรมมาที่ แปด จิก และรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกค่ะ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มามากถึง สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วเขาเนี่ยก็ยังรองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะคะ ส่วนชาร์จไร้สายเนี่ยอยู่ที่ สิบ วัตต์ด้วยกันค่ะ สำหรับแบตเตอรี่เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงอะไรเนี่ยก็สามารถใช้ในหนึ่งวันได้แบบสบายๆเลยค่ะ ในส่วนของสาย Entertainment นะคะ ใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือ YouTube เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะได้ภาพที่แบบใหญ่คมชัดสวย แล้วก็เนียนลื่นไหลแบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดู Netflix กันเลยดีกว่า
난 계속 너 만나고 싶은데. 넌 어때?
올 것이 왔다. 못 가.
앞으로도 가끔 볼래?
그러니까 지금 나보고.
ในส่วนของสายเกมเมอร์นะคะ อันนี้เนี่ยเขาเคลมเอาไว้ใช่ไหมว่าเราใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด แล้วยังได้ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มาลองเล่นกันดูดีกว่าค่ะ ว่าเกมเนี่ยจะไหลลื่นได้ขนาดไหนเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เกมที่เล่นจะเป็น อาร์ โอ วี ค่ะ จากที่มาได้ลองเล่นและสัมผัสในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเขาทำการบ้านมาได้ดีจริงๆ คือสวยงามมากๆ แล้วก็คือมีความแบบแข็งแรงแบบสุดๆไปเลยนะ เห็นไหม ครั้งนี้เนี่ยถือว่าทำการบ้านมาได้ดีจริงๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะ มายชอบมากๆเลยนะ ก็คือ cover screen อันนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถพรีวิวถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองด้วยกล้องหลังได้แล้วโหวันนี้แบบถูกใจสุดๆเลย ไม่ว่าจะถ่ายกับเพื่อนหรือถ่ายตัวเองเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะและนอกจากดีไซน์ที่น่ารักสวยงามแบบนี้แล้วนะ เขานะคะยังให้แบบขุมพลังที่ทรงพลังมากๆก็คือ Snapdragon แปดแปดแปด นั่นเองนะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยลื่นไหลแบบไม่มีสะดุดเลยค่ะนี่ดีมากๆเลยนะ รวมถึงเครื่องนี้นะคะ สามารถรองรับ ห้าจี ได้อีกด้วยค่ะ เหมาะมากๆนะกับยุคนี้นะ ซึ่งทั้งหมดที่ไมค์พูดมาเนี่ยเริ่มต้นในราคาแค่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ก็เรียกได้ว่าสมเหตุสมผลเลยกับดีไซน์ที่สวยขนาดนี้และการใช้งานระดับนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะ ที่เว็บไซต์ Siamphone ดอท คอม ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาฝากมาแนะนำกันอีกเนี่ยก็รอติดตามชมกันด้วยนะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย